สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆหวยนะครับ ช่อง หวยเด็ดจัดไปทุกทุกท่านกันเลยนะครับเนาะก่อนที่จะไปนะครับดูในชุดสรุปโค้งสุดท้ายบนล่างนะครับในคลิปถัดไป เราก็จะมาดูนะครับในสูตรนี้กันก่อน ซึ่งผมคิดว่านะครับเลขที่มันออกเหมือนกันนะครับออกคล้ายๆกันนะครับ มันน่าจะเป็นเลขนะครับเดียวกันหรือสูตรนะครับใช้ในสูตรเดียวกันอ่ะฟังไปอาจจะดูงงนะครับนั่นแหละนะครับแล้วที่ก่อนหน้านี้ที่ได้ดูหลายๆสูตรนะครับ เปรียบเทียบกันไปไม่ว่าจะเป็นนะครับในสูตรที่ช่วงที่หลักแสนหลักหน่วยเหมือนกันเดี๋ยวนี้ นะครับแล้วเลขมันก็จะออกมักจะออกคล้ายๆกันนะครับเนาะคลิปก่อนหน้านี้สูตรนี้ก็ได้ดูกันไปแล้วเนาะนะครับศูนย์ ศูนย์นะครับ อันนี้ก็เป็นศูนย์งวดล่าสุดจะมาศูนย์ไหมนะครับ เพราะว่าในงวดก่อนๆเป็นหก เป็นหก หกบนหกล่าง อันนี้ก็มาหกอีก นั่นแหละผลมันก็เลยได้มาหกนะครับ เหมือนงวดที่เป็นนะครับเป็นสี่ สี่ตรงนี้สี่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาสี่ผลที่ออกมันก็มีสี่ก็ลองดูว่างวดล่าสุดเนี่ย มันจะมาศูนย์ไหมนะครับนั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นนะครับในที่เปรียบเทียบหลักแสนนะครับ ตรงเนี้ยเหมือนกัน แล้วก็นั่นแหละนะครับเนาะ ก็สูตรเนี้ย ก็เอามาจากนะครับในเลขเหมือนห้าเนาะนะครับ นี่แหละ ซึ่งในงวดล่าสุดนะครับงวดที่แล้วก็ สามกับสองเนาะก็มาสองงวดก่อนก็ศูนย์กับหกเนาะก็มาหกสังเกตว่านะครับมันเนี่ย สองตัวล่างเนี่ยในปีห้าแปดเนี่ยนะครับมักจะมาเป็นตัวเด่นนะครับในปีในช่วงล่าสุดเนี่ย แถมยังออกมาล่างด้วยนะครับเนาะในงวดที่แล้วนี่สามกับสองนี่มาในหลักหน่วยเหมือนกันเลย ในงวดล่าสุดเก้ากับสองนี่ซึ่งมันก็ มาบังเอิญกันกับในสูตรนี้นะครับ สูตรนี้นะครับเป็นเลขยังไง ผมว่านี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยค่อนข้างมั่นใจว่าเลขมันออกมาแบบนี้นะครับมันต้องมาในเลขนี้เลขมันออกแบบไหนนะครับ ซึ่งในช่วงล่าสุดเนี่ย นั่นแหละผมสังเกตเห็นว่ามันตั้งแต่ในงวดที่มันออกหนึ่งแปดบนแล้วนะครับสูตรนี้ก็คือเราจะสังเกตในสองตัวบน สองตัวบนเนี่ย นะครับหลักสิบหลักหน่วยเนี่ย สองตัวมาหนึ่งตัวมันมักจะมาเด่นในงวดถัดไปหนึ่งกับแปดเนี่ยก็มาแปด ก็มาหนึ่ง นี่นะครับเหมือนในช่วงก่อนหน้านี้นี่ เอาเฉพาะปีหกสี่แล้วกันนะครับมันก็จะมีในปีหกหนึ่งอยู่นะครับแต่มันย้อนไปเยอะไปเอาแค่ในช่วงใกล้ๆเคียงกันแหละนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละเนี่ยห้ากับศูนย์นี่ ก็มาห้านี่ เจ็ดกับศูนย์นี่ก็มาเจ็ดเนี่ยแถมยังมาเหมือนกันอีกนะครับ แปดกับเจ็ดเนี่ยก็มาเจ็ดเนาะ เจ็ดกับสองนี่ก็มาเจ็ดเนี่ย เจ็ดกับเก้าก็มาเจ็ดเนี่ย นะครับแล้วก็เจ็ดกับสองเนี่ย ก็มาเจ็ด เนี่ยอันนี้ของปีหกสี่นะครับช่วงเดือนเมษานะครับอันนี้เนี่ย ก็เริ่มเริ่มปลายปีแล้วเนาะนะครับเนี่ยเจ็ดกับห้าเนี่ยก็มาห้า สามกับห้าเนี่ยก็มาสาม เจ็ดกับหนึ่งนี่ก็มาเจ็ด เจ็ดกับสองนี่ก็มาเจ็ด นั่นแหละเนี่ยในช่วงฝั่งเนี้ย หนึ่งกับเก้าก็มาเก้า สี่กับสองก็มาสอง หนึ่งกับสองก็มาสอง นั่นแหละนะครับเนาะ เนี่ย เออนะครับสังเกตดีๆนี่ไม่แน่นะครับมันออกคล้ายๆกันเนี่ยก็แสดงว่าในงวดล่าสุดจะเป็นเก้ากับหกไหม เก้ากับหกจะมาไหม ผมว่ายังไงก็ต้องมาแน่นอนนะครับมาแน่นอนนอนมาเลยครับนะครับสำหรับในที่ในเลขเก้านะครับแล้วก็เลขหก จะนำไปจับกับตัวไหนเก้ากับหกนะครับ เนอนะครับมันก็แปลกนะครับเนาะที่เด่นสองตัวบนนะครับมาล่าง มันยังมาต่อได้อีกงวดสองงวดนะครับเนาะเนี่ย ถ้างวดนี้ยังมาอีก งวดหน้านะครับงวดหน้าก็มีโอกาสนะครับมาอีกถ้างวดนี้มางวดหน้าก็มาอีกแน่นอนนะครับลองดูนะว่าเก้ากับหกนี่จะมาไหมนะครับไม่รู้ว่าจะถูกใจกันหรือเปล่านะครับสำหรับเลขสองตัวนี้เพราะว่าเนาะเก้ากับหกก็ตัวเดียวกันนะครับกลับหัวให้เลยอ่านะครับก็น่าสนใจนะครับสำหรับในสูตรนี้ ซึ่งผมก็ลองลองนะครับลองลองจับทำสูตรดูมาแล้วนะครับ นั่นแหละนะครับแล้วก็จะมีในดูในอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งผมสังเกตจากในงวดที่แล้วนะครับเนาะดูในในหลักพัน นะครับหลักพันนำไปเพิ่มแต้มนะครับจากสี่ก็จะเป็นห้า สี่ ห้านี่ก็มาห้า นะครับหลักพันเหมือนกัน แปดนะครับเพิ่มแต้มเป็นแปดเป็นเก้านี่ก็มาล่างเหมือนกัน นะครับแล้วก็ในงวดนี้ช่วงล่าสุดเนี่ย ห้ากับหกเพิ่มแต้มไปห้า หกเนี่ยก็มาในบนเนาะนะครับสังเกตว่าจะมาในหลักหน่วยนะครับ สอง สองช่วงเนี้ยนะครับ มาในหน่วยนะครับอันนี้ก็มาในหน่วยเหมือนกันนั่นแหละนะครับเนาะผมก็เลยคิดว่าในช่วงล่าสุดเนี่ยในงวดตรงเนี้ยนะครับที่จะออกเนี่ยก็ต้องมาดูในสองช่วงนี้ก่อนนะครับซึ่งเราดูในหลักพันเหมือนเดิมกับในงวดที่แล้วเนาะอ่านะครับสอง สองมันสอง สามเพิ่มไม่ได้นะมันต้องลดแต้มก็จะเป็นในที่ในสอง หนึ่งอ่าก็ยังมาล่างนะครับเนาะทั้งหน่วยบนแล้วก็หลักสิบล่างอันนี้หกเนาะหก ห้าลดแต้มอ่ะก็มานะครับมาในที่ ใน หน่วยหน่วยเหมือนกันอ่ะหน่วยบนหน่วยล่างก็แสดงว่าน่าจะเป็นหน่วยนะครับที่หลักพันนี่แหละลดแต้มเก้ากับแปด เนี่ยเก้าก็ยังมาชนกันกับในตรงนี้ อันนี้ก็น่าสนใจอยู่นะครับเนาะ นี่แหละมันก็น่าจะคล้ายๆกันกับ ในตรงนี้แหละ เนี่ยในงวดเนี้ย อันนี้เก้ากับเก้าเนาะอันนี้สองก็จะเป็นสองนะครับ อันนี้สองมาในหลักหน่วยนะครับแต่ในหลัก ในนะครับสองตัวมาหนึ่งตัวเนี่ยในสองตัวบนเนี่ยเออนะครับมันมีเลขมาชนกันกับในหลักพันด้วยเนี่ยเหมือนกันเลย นะครับ หรือว่าจะเป็นตัวที่ตัวเป็นเก้าเนี่ยนะครับจะมาลดแต้มเหมือนสองเนี่ยจะมาลดแต้มเป็นหนึ่งหรือว่าแปดนะครับ หรือว่าแปดจะมานะหรือว่าจะนำไปจับกันนะครับซึ่งผมก็จับคู่ไว้ให้แล้วนะครับทั้งสองแบบนี้มันก็มีเลขชนกันนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามันเข้ายังไงเดี๋ยวผมมาบอก สูตรให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับเพราะว่าขั้นตอนมันมันเยอะนะครับเนาะเดี๋ยวสมาชิกจะงงก็เดี๋ยวเขียนนะครับตัวเลขสองชุดนี้ให้เลยนะครับ ก็จะมีในที่เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า เจ็ดแล้วก็เก้า เก้า นั่นแหละนะครับเนาะซึ่งสองตัวบนเนี่ยนะครับ สองตัวบนถ้ามันจะมาเนี่ย มันมักจะมาในเลขคี่ สังเกต นะครับ สังเกตว่าเจ็ดกับสองนี่เจ็ดนี่ พอมันออกมามันมันมาคู่กันกับเลขคี่นั่นแหละนะครับเนาะเนี่ยในช่วงเนี้ย แล้วก็ช่วงนี้เหมือนกันเจ็ดกับสองเนี่ย มันมามันออกมาในคู่กันกับเลขคี่ นะเป็นหนึ่ง หนึ่ง สาม อันนี้เป็นห้าหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่นั่นแหละผมก็เลยเอาหก เก้ากับหกเนี่ยมาคู่กันกับเลขคี่เนาะ หกนะครับหกก็จะเป็นในที่ในหก หนึ่ง หก หนึ่ง หก สาม หก ห้า หก เจ็ดแล้วก็ จะเป็นในที่ในหก เก้าเนี่ย อันนี้เป็นชุดแรกนะครับ ชุดแรกก็คือง่ายๆเลยจับกันกับในเลขคี่เพราะว่าสองช่วงที่ผ่านๆมาเนี่ย มันเป็นในเลขคี่นะครับ เนี่ย ดูตัวอย่างอย่างเช่นในงวดก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับ เนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ย เนี่ยเจ็ดกับสองเนี่ย อันนี้ก็เจ็ดกับสองเหมือนกันเนาะนะครับเจ็ดกับสองนี่ช่วงฝั่งเนี้ย นะครับ อ่าต้องงวดนี้สิเออนะครับจะได้ดูในงวดนี้เนาะ ว่ามันคล้ายๆกันไหมนะครับเนี่ยเจ็ดกับเก้าเนี่ย นะครับ ก็มันมาไหมมาเจ็ดเนี่ยมันคู่กันนะครับกับเลขคู่นะครับมาดูอันนี้เจ็ดกับหนึ่งนี่อ่าเจ็ด มันมาคู่กันกับเลขคู่ก็แสดงว่าในเนี่ย ไอ้หนึ่งกับสองเนี่ยมันต้องมาคู่กันกับเลขคู่นะครับหนึ่งจะคู่กันกับเลขคู่สองคู่กันกับเลขคู่ก็นั่นแหละเห็นไหมครับมันก็ออกมาศูนย์ สองคู่กันกับเลขคู่เหมือนในสองช่วงที่ผ่านๆมาก็แสดงว่าในช่วงล่าสุดเนี่ย นั่นแหละนะครับมันออกมาคู่กันกับเลขคี่หนึ่ง นะครับอันนี้ก็คี่สามเนาะเออนะครับสังเกตอันนี้สอง สองก็มาศูนย์ อันนี้หนึ่ง หนึ่ง สามหรือว่าจะเป็นห้าหรือเปล่าเออก็นี่แหละ แล้วก็จะมีในอีกชุดหนึ่งนะครับสำหรับในชุดนี้นี่ก็มันก็หลายขั้นตอนนะครับเนาะเดี๋ยวถ้ามันออกมาจริงๆนะครับเดี๋ยวผมมาจับมาบอกสูตรให้ดูกันอีกทีแล้วกันนะครับ อีกชุดเนี้ยนะครับก็จะเป็นหนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า นะครับแล้วก็จะเป็นในที่สามศูนย์ นั่นแหละนะครับสำหรับในชุดนี้ เดี๋ยวถ้ามันออกมาจริงๆในชุดนี้เดี๋ยวผมมาบอกรายละเอียดสูตรกันอีกทีเพราะว่ามัน <laughs> เยอะมากเลยนะครับขั้นตอนนี้ก็ดูจากตรงนี้นั่นแหละนะครับเนาะอาจจะเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับอาจจะเพิ่มนะครับจับบวกกันประมาณนี้นะครับแต่มันก็หลายขั้นตอนก็เอาไปดูกันก่อนนะครับถ้ามันเข้าจริงๆนี่เดี๋ยวค่อย มาบอกนะครับวิธีการสูตรอีกทีนึง ซึ่งในสองแบบนี้นั่นแหละนะครับเนาะมันก็มาชนกันนะครับในที่ สองคู่หรือเปล่าอ่านะครับชนกันในที่ในสองคู่นี้นะครับก็จะเป็นในที่ เก้าสาม สามเก้า นะครับแล้วก็จะเป็นในที่เก้าหนึ่ง หนึ่งเก้า เนาะที่ที่มันชนกันนะครับก็ใครชอบแปดอาจจะถ้าแปดมาอาจจะนำไปแค่แปดหนึ่ง แปดสามไหมนะครับก็ลองนำไปดูแต่นี่แหละมันชนกันสองคู่นี้นะครับก็หวังว่าสูตรนี้จะมานะครับเนี่ย ไอตัวเลขในชุดนี้ นั่นแหละนะครับรอดูในสูตรในงวดถัดไปเลยถ้าเข้าในชุดนี้ นั่นแหละนะครับก็จะเป็นในแนวทางนะครับในเลขนะครับช่วงนี้ซึ่งมันออกคล้ายๆกันกับในช่วงก่อนหน้านี้ในปีหกสี่ปีที่แล้วนะครับผมว่าในช่วงหลังๆนี่เลขมักจะวนออกตัวเดิมนะตามนั้นแหละนะครับเก้ากับหก หกกับเก้าตัวไหนที่จะมาในงวดล่าสุดนะครับอ่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆข้อความเดี๋ยวในคลิปหน้านะครับได้ดูชุดสรุปโค้งสุดท้ายบนล่างแล้วนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ